สวัสดีครับ วันนี้มาพบในคาบเรียนที่ 8 นะครับ หน้า 196 เรื่องปริมาตรของทรงกลม ปริมาตรของทรงกลมมี วันนี้เราจะมาเรียนสูตรปริมาตรทรงกลมกัน มีสูตรเดียวปริมาตรทรงกลม ปริมาตรทรงกลม เท่ากับ 4 ส่วน 3 คูณพาย 4 ส่วน 3 พาย r ยกกำลัง 3 ก็หลักการสังเกตง่ายๆก็คือ เราก็จะสังเกตว่ามันมีส่วน 3 4 ส่วน 3 พาย r ตัวนี้ก็กำลัง 3 เป็นแค่หลักการสังเกตนะครับ ปริมาตรทรงกลมข้อนี้ทรงกลมมีรัศมี 9 หน่วยก็คือค่า r เท่ากับ 9 พายจุดกำหนดให้ 22 ส่วน 7 คูณรัศมี 9 กำลัง 3 ก็คือมี 9 คูณกัน 3 ครั้ง ตัดทอนแม่ 3 1 3 3 3 9 7 ตัดใครไม่ได้ ในเมื่อ 7 ตัดใครไม่ได้ เราก็คูณเลขเลย เอา 4 4 คูณ 22 คูณ 3 คูณ 9 คูณ 9 ได้ 21,384 ส่วนด้วย 7 ตัวเดิมจากนั้นเราก็ส่วนด้วย 7 หาร 7 ได้เท่ากับ 3,054.86 ทศนิยม 3 ตำแหน่ง แล้วก็ดู 2 ตำแหน่ง เราดูตำแหน่งที่ 3 แล้วก็ปัดปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์ลูกบาศก์โจทย์ให้มาเป็นเซนติเมตร ลูกบาศก์ซม จะใช้ตัวย่อลูกบาศก์เซนติเมตรก็ได้นะครับรบสมข้อต่อมาข้อ 1.2 รัศมี 14วาดรูปสักหน่อยทรงกลมรัศมี 14 นี่คือทรงกลมนี่เงารัศมี 14 โจทย์หาปริมาตรทรงกลม มีสูตรเดียว 4 ส่วน 3 พาย r ยกกำลัง 3 แทนค่า 4 ส่วน 3 พายมีค่าเท่ากับ 22 ส่วน 7 ตามที่โจทย์กำหนด r รัศมีข้อนี้ 14 กำลัง 3 14 คูณ 14 คูณ 14 จากนั้นแม่ 3 ตัดใครได้บ้าง ไม่ได้ แม่ 7 ตัดใครได้บ้าง ได้ 7 1 7 7 2 14 ในเมื่อแม่ 7 ตัดได้แล้ว แล้วก็แม่ 3 ตัดไม่ได้เราก็คูณเอา 4 คูณ 22 คูณ 2 คูณ 14 คูณ 14 เท่ากับ 34,496 ส่วนด้วย 3ส่วนด้วย 3 ก็คือหารด้วย 3 ได้เป็น 11,498.67 ลูกบาศก์ อันนี้หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร รบเมตร ต่อมานะครับ ข้อ 1.3 เหมือนกันไหม ลองทำเอง ข้อ 1.3 ลอง นี้ทำเอง ก็คล้ายๆกัน ย่อปริมาตรก็คือ v เท่ากับ 4 ส่วน 3 พาย r กำลัง 3 ปริมาตรแทนค่า 4 ส่วน 3 พาย 22 ส่วน 7 คูณรัศมี รัศมีก็ 42 3 ครั้ง ตรงนี้ลองทำต่ออีกนะครับ ไปต่อมาอย่างรวดเร็ว ข้อ 2.1 ทรงกลมทรงหนึ่งมีพื้นที่ผิว ทรงกลมมีพื้นที่ผิว เป็นทรงกลม มีพื้นที่ผิว เป็นลูกบอลนะครับ ลูกบอลลูกบาส 64 พาย 64 พาย พื้นที่ผิว จงหารัศมีและปริมาตร พื้นที่ผิว สูตรพื้นที่ผิวลืมกันหรือยัง ทรงกลมมีพื้นที่ผิว 64 พาย จากคาบเรียนที่แล้ว หาพื้นที่ผิว ทบทวนหน่อย พื้นที่ผิวของทรงกลม ไม่ใช่ปริมาตรนะ พื้นที่ผิวคือ 4 พาย r กำลัง 2 โจทย์ให้มาเป็นพื้นที่ผิว 64 พาย คูณ 4 พาย r กำลัง 2 ก็คือติดรัศมีเอาไว้ พายตัดพาย จากนั้นย้าย 4 ไปหารด้วย 64 ได้ r กำลัง 2 แม่ 4 ตัด 4 1 4 แล้วเศษ 2 4 6 24 ได้ r กำลัง 2 เท่ากับ 16 เพราะฉะนั้น อะไรคูณกัน 2 ครั้งได้ 16 นะ ก็คือแม่ 4 นั่นเอง โอเค รัศมีผ่าน จากนั้นหาปริมาตร ปริมาตรทรงกลม เท่ากับ 4 ส่วน 3 พาย r กำลัง 3 4 ส่วน 3 พายเท่ากับ 22 ส่วน 7 รัศมีหามาแล้ว ตรงนี้คือรัศมี 4 r กำลัง 3 ก็คือ 4 คูณ 4 คูณ 4 แม่ 3 ตัดไม่ได้ แม่ 7 ตัดไม่ได้ ถ้าตัดไม่ได้เราก็คูณยาวเลย เอา 4 คูณ 22 คูณ 4 คูณ 4 คูณ 4 เท่ากับ 5,632 หารด้วย 3 7 21 หารด้วย 21 ได้เท่ากับ 268.19 ปริมาตรก็ลูกบาศก์ นี่ลูกบาศก์เมตร โอเคนะครับ ไปต่อ ข้อ 2.2 ทรงกลมมีพื้นที่ผิวหารัศมีกับปริมาตรอีกแล้วอ่ะ ก็ใช้รูปเดิม ก็วาดรูปใหม่ก็ได้ นี่คือทรงกลม สูตรพื้นที่ผิว เท่ากับ 4 พาย r กำลัง 2 144 พาย เท่ากับ 4 พาย r กำลัง 2 พายตัวนี้ตัดกัน ย้าย 4 ไปหาร 4 คูณอยู่กับ r เท่ากับ r กำลัง 2 ใช้แม่ 4 ตัด 4 1 4 4 3 12 13 14 4 6 24 ได้ 36 r กำลัง 2 เท่ากับ 36 อะไรคูณกัน 2 ครั้งได้ 36 ก็คือแม่ 6 นั่นเอง จากนั้นหาปริมาตร v ปริมาตรตัวย่อ 4 ส่วน 3 พาย r กำลัง 3 ปริมาตรเท่ากับ 4 ส่วน 3 พาย 22 ส่วน 7 รัศมีคือ 6 คูณ 6 คูณ 6 ตัวไหนตัดได้ตัดก่อน 3 ตัด 6 ได้เหลือ 2 7 ตัดใครไม่ได้ก็ไม่ต้องตัด คูณเลขเลย 4 คูณ 22 คูณ 2 คูณ 6 คูณ 6 คูณ 6 เท่ากับ 38,016 ส่วนด้วย 7 หาร 7 อีกทีนึง เท่ากับ 5,430.86 ปริมาตรลูกบาศก์เมตร โอเค ต่อมา ข้อ 2.3 ทรงกลมมีพื้นที่ผิว จงหารัศมีและปริมาตร เหมือนเดิมเลย แต่ข้อนี้ลองทำดู นะ ก็คือพื้นที่ผิวเท่ากับ 4 พาย r กำลัง 2 แทน 900 เท่ากับ 900 พาย โจทย์ให้มาเท่ากับ 4 พาย r กำลัง 2 เอาพายตัดพาย ย้าย 4 ไปหาร 4 ไปหาร 900 เท่ากับ r ยกกำลัง 2 แม่ 4 ตัดทอน 4 1 4 4 2 8 เหลือเศษ 1 4 2 8 เหลือเศษ 2 เดี๋ยวก่อน 4 2 8เหลือเศษ1 4 2 8เหลือเศษ4 5ได้225อะไรยกกำลัง2ได้225 10 10เป็น100 11 11 121 12 12 144 13 13 169 14 1 4 196 15 15ได้225จากนั้นเราลองหาปริมาตรเอง v เท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง3แทน r ด้วย15ตรงนี้ r เป็น15นะครับ กลับไป คิดเลขมาต่อ ปริมาตรจะเท่ากับเท่าไหร่ 2.4 ขายเดิมอีกแล้ว ทรงกลมมีพื้นที่ผิว อันนี้เราไม่ต้องวาดรูปแล้วเราวาดบ่อยพื้นที่ผิวเท่ากับ4พาย r กำลัง2โจทย์กำหนด 1,296 พายมีพายด้วยเท่ากับ4พาย r กำลัง2พายตัดพาย เอา196ตั้งย้าย4มาหาร เท่ากับ r ยกกำลัง2ใช้แม่4ตัด4 3 12 4 2 8เหลือเศษ1 324อันนี้คุ้นมากอ่ะ r กำลัง2เท่ากับ324รอ15 15 225ลงท้ายด้วย4ก็ต้องเป็น18 8 8 64ขอลองดู8 8 64 8 1 8 1คูณ8ได้8ได้เป็น3 4 2ทด1 3 2 4โอเค เพราะฉะนั้น r เท่ากับ18เมื่อได้รัศมีเป็น18จงหาปริมาตรด้วยรัศมีได้แล้ว จากนั้นหาปริมาตร v ปริมาตรเท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง3ปริมาตรเท่ากับ4ส่วน3พาย22ส่วน7รัศมีคือ18คูณ18คูณ18แม่3ตัดได้3 1 3 3 6 18แม่7ตัดไม่ได้ถ้าจะตัดไม่ได้ก็คูณให้หมด4คูณ22คูณ6คูณ18คูณ18เท่ากับ171,072หารด้วย7เท่ากับ 24438.86 ปริมาตรลูกบาศก์ข้อนี้ลูกบาศก์เมตร โอเคนะครับ 2.4 ผ่าน ใครที่ฟังไม่ทันก็ ฟังใหม่อีกรอบหนึ่งหรือย้อนกลับไปดูได้ มาถึงตอนที่ 2 ระดับกลาง ระดับกลางกันบ้าง จงหารัศมีของวงกลมที่มี ทรงกลมที่มีปริมาตร ก็คือโจทย์ให้ปริมาตรมาอันนี้ ให้ ไม่ใช่พื้นที่ผิวแล้วเราจะว่ายังไงอะ วงกลมมี v ปริมาตร กับ 7240 ลูกบาศก์หน่วย สูตรหา ปริมาตร ทรงกลม เท่ากับ 4 ส่วน 3 พาย r กำลัง 3 แทนค่าปริมาตร 7,240 เท่ากับ 4 ส่วน 3 พาย 22 ส่วน 7 รัศมี r กำลัง 3 รัศมีข้อนี้ไม่รู้ก็ติดกำลัง 3 เอาไว้ 3 ตัวนี้ 3 หารอยู่เดี๋ยวย้ายขึ้นมาคูณ 7 หารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณ 4 คูณอยู่ย้ายมาหาร 22 คูณอยู่ย้ายมาหาร ก็เหลือ r กำลัง 3 ก็จะได้ 7,240 คูณ 3 คูณ 7 หารด้วย 4 คูณ 22 เท่ากับ r กำลัง 3 ตัวไหนตัดทอนได้ให้ตัด ตัวไหนตัดไม่ได้เราก็ ค่อยกดเครื่องคิดเลขเอา แม่ 4 เลยตัดได้ 4 1 4 เหลือเศษ 3 4 8 32 1,810 ต่อมาแม่ 2 ตัดเหลือ 11 ได้ 905 เราก็เอา 905 คูณ 3 คูณ 7 ได้เป็นข้างบนได้เป็น 19,005 หารด้วย 11 เลขไม่ค่อยสวย เดี๋ยวขอตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง 7,240 7,240 จับคูณไปเลยแล้วกัน คูณ 3 คูณ 7 หารด้วย 4 หารด้วย 22 หารด้วย 4 หาร 22 อีกทีหนึ่ง ก็ถูกแล้วได้เป็น เมื่อกี้คิดถูกแล้ว ได้เท่ากับ r กำลัง 3 ก็คือได้ 1727.72 เท่ากับรัศมียกกำลัง 3 จากนั้นเราก็ถอดรากที่ 3 อะไรคูณกัน 3 ครั้ง ก็ถอดรากที่ 3 หาปุ่มรากที่ 3 ก่อน อันนี้ก็ พอดีหาปุ่มรากที่ 3 ไม่เจอเราติดคำตอบไปเลยว่า r จาก r กำลัง 3 นะ เท่ากับ 1727.72 r ธรรมดาก็คือยกกำลัง 3 อยู่เราก็ใส่รากที่ 3 ของ 1727.72 โอเคครับ ต่อมา ข้อที่ 4 ท่อนเหล็ก โอ้ข้อนี้ยากพอสมควร ท่อนเหล็กท่อนหนึ่งมี ลักษณะเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างคูณยาวคูณสูง ถ้านำแท่งเหล็กท่อนนี้มาหลอมเป็นลูกทรงกลมตันได้100 ลูก จงหาว่าลูกเหล็กทรงกลมตันมีรัศมียาวเท่าใด แท่งท่อนเหล็กลูกปริซึมก็คือจะเป็นท่อน กว้างยาว สูง กว้างยาวสูงก็เป็นเอาแบบ ประมาณนี้แล้วกัน คล้ายๆรูปกล่อง รูปไม่ค่อยสวย ก็ประมาณนี้แล้วกัน เป็นปริซึม สี่เหลี่ยม กว้าง 63 กว้าง 63 ยาว 80 สูง 77 สูตรหาปริมาตรปริซึมก่อน ปริมาตร ปริซึม เท่ากับ กว้างคูณยาวคูณสูงนั่นแหละ กว้างคูณยาวคูณสูง ก็คือปริมาตรของมันก็คือจับคูณกันตรงๆเลย กว้าง 63 ยาว 80 สูง 77 เอา 63 คูณ 80 คูณ 77 เท่ากับ ได้เลขหลักแสน 388,080 ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเขาบอกว่าปริมาตรนี้ สามารถหลอม เป็นทรงกลมตันได้100ลูกจากตัวเนี้ย จาก ปริซึมสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นแท่งเหล็ก หลอมได้เนี่ยได้100ลูก ทรงกลมตัน ทรงกลมตันก็คือ ตันเลย อย่างเงี้ย100ลูก ก็แสดงว่า ปริมาตร ตัวนี้ 3883เนี่ย ต่อลูกเนี่ย ปริมาตรลูกเหล็กต่อลูก ฉะนั้น เอาดังนั้น ปริมาตร ลูกเหล็ก เอาแค่1ลูกพอ1ลูก คือ อันเนี้ยหลอมได้100ลูกถ้า1ลูกก็คือต้องเอา ทั้งหมดเนี้ย หารด้วย100ก็จะเท่ากับ เลื่อนทศนิยม2ตำแหน่งก็จะได้เป็น 3880.80 เลื่อนมา2ตำแหน่ง อันนี้คือลูกเหล็ก1ลูก เป็นลูกเหล็กทรงกลม อันนี้คือลูกเหล็กทรงกลม1ลูก โจทย์อยากรู้ว่ารัศมี จงหาว่าลูกเหล็กแต่ละลูกรัศมียาวเท่าไหร่ ก็เข้าสู่ปริมาตรทรงกลม ปริมาตรทรงกลม เท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง3โจทย์บอกว่าปริมาตรแต่ละลูกของเราก็คือ 3808 3880.80 เท่ากับ4ส่วน3พาย22ส่วน7คูณรัศมี r กำลัง3ย้าย3ไปคูณย้าย7ไปคูณเพราะหารอยู่ จากนั้น4คูณอยู่ย้ายมาหาร22คูณอยู่ย้ายมาหาร เท่ากับ r กำลัง3คิดเลขเสร็จสรรพเลย กดเครื่องคิดเลขเลยอันนี้ r กำลัง3เท่ากับ เอา 3880.80 คูณ3คูณ7หารด้วย4เสร็จแล้วก็มาหารด้วย22เท่ากับ 926.1 อะไรยกกำลัง3เนี่ย คูณกัน3ครั้งได้ 926.1 ก็ต้อง หา ขอหา หมุนจอก่อน กดรูทไม่ได้วันนี้มือถือกดรูทไม่ได้ ประมาณแล้วกัน 10 10 100ถ้า10เนี่ย10คูณ10ได้100 10คูณ10ได้1,000มันก็ประมาณ9ถึง10ประมาณ9ถึง10ช่วงนี้แล้วก็ ถ้าตอบได้เราก็ตอบถ้าตอบไม่ได้ก็ติด square root ไว้ รัศมีเท่ากับรากที่3ของ 926.1 รัศมีหน่วยเป็นเซนติเมตร โอเคนะครับ ต่อมาจงหาพื้นที่ผิว ของทรงกลมที่มีปริมาตร 900 ลูกบาศก์หน่วย ข้อนี้ไม่ น่าจะมีอะไรปริมาตรก็คือ v เท่ากับ 900 ข้อนี้ให้ปริมาตรมาหาพื้นที่ผิว ก่อนจะหาพื้นที่ผิวได้เราก็ต้องหาปริมาตรก่อนเพื่อหารัศมี ก็คือปริมาตร ทรงกลม เท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง3โจทย์กำหนดให้ว่าตรงนี้900นะ ก็จะได้4ส่วน3พาย22ส่วน7รัศมี r กำลัง3ย้าย3ไปคูณ7ก็ย้ายมาคูณส่วนด้วย4คูณอยู่ย้ายมาหาร22คูณอยู่ย้ายมาหาร เท่ากับ r กำลัง3คูณเลขสักหน่อย เอา900คูณ3คูณ7หาร4แล้วก็หาร22ครั้งหนึ่งได้ 214.77 เท่ากับ r ยกกำลัง3อะไร ยกกำลัง3เพราะฉะนั้น r เท่ากับรากที่3ของ 214.77 ตรงนี้ ข้อนี้น่าสนใจนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะว่ารัศมีอาจจะไม่สวยงามแต่ทีนี้โจทย์ถามหาพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวก็ อาจจะไม่สวยพื้นที่ผิวเท่ากับ4พาย r กำลัง2 4พายกำลัง2 ก็แทนค่าเป็น 4 พาย 22 ส่วน 7 r กำลัง 2 ก็จะเป็นรากที่ 3 ของ 214.77 แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง 2ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปต่อข้อที่ จบแล้ว ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อาจจะติดขัดนิดนึงตรงที่ว่า เครื่องคิดเลขกดไอ้กำลัง 3 ตัวนี้ไม่ได้ กำลังงงอยู่ ก็ถ้าถอดได้ก็คือหาเลขที่ 3 ครั้ง คูณกัน 3 ครั้งได้ 214.77 ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ